เจ้าสัวเปรม นะครับเออไปเลยนะครับมีเป็นหมื่นล้านน่ะนะครับปกป้องตัวเองไม่ได้จะเอาอะไรล่ะช่วยตัวเองไม่ได้มีเงินเป็นหมื่นหมื่นล้านน่ะนะครับนะนะครับสรรพากรก็จะดูนะครับแค่เท่าที่เรายื่นแบบนะครับอ่านะครับถ้าไม่ได้กิจการใหญ่เยอะนะครับก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจนะครับนะ นะครับรูปพระไม่เท่าไหร่นะครับรูปในหลวงสำคัญกว่านะครับ Vending Machine นะครับก็ไม่รู้นะครับมันไม่มันถือว่าไม่มีอะไรศักดิ์สิทธิ์เท่ามันน่ะ นะครับไม่มีอะไรศักดิ์สิทธิ์เท่ามันมัน เก็บหมดนะครับเห็นไหมล่ะมันเอากวาดหมดอ่ะนะครับเอาลงหมดนะครับพระเพอะนะครับอะไรที่เอาวางมาไว้นั่นนะเห็นไหมมันไม่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเห็นไหมเอ่อถ้ามันศักดิ์สิทธิ์มันก็ศักดิ์สิทธิ์เฉพาะครั้งแรกๆแค่นั้นนะที่จำเลยมันนับถือนะ นะครับในเมื่อมันขอแล้วมันไม่ได้มันก็ไม่ไหว้แล้วนะครับเห็นไหมนะนะครับทุกวันนี้ที่มันแบกนาคไปแบกนาคมาน่ะเพราะนาคมันหากินได้ไง พระมันหากินไม่ได้ นะครับเออมันนาคมันหากินได้นะครับแบกไปแบกมาแล้วมันจะไปต่อได้ยังไงนะครับมันเหล็กมันโดนโดนน้ำไปหมดแล้วอ่ะเหล็กมันเป็นสนิมหมดแล้วมันอันตรายแล้วนะครับนะเหล็กมันเป็นสนิมหมดแล้วนะครับเออ เป็นสนิมหมดแล้วถึงมันต่อได้อีกหน่อยมันก็แตกระเบิดหมดอ่ะเห็นไหมนะมันก็จะระเบิดทั้งหมดอ่ะ นะครับเออ ยังอนุมัติหรือเปล่านะครับหนุมานนะครับขอหอยสดกับลุงแล้วยังนะครับลุงอนุมัติหรือเปล่านะครับเอาหนุมานจะมาขอไม่ได้นะครับเนาะนะครับทองยี่สิบบาทนู่นนะลุงลุงอ่ะที่แปดไร่มันทำอะไรกันน้ำท่วมมันยังนะครับเออมันเฝ้านะครับเออใครเฝ้าให้มันนะครับที่แปดไร่ใกล้เขาเหลียงซานเหรอนะครับนะมันก็จะอยู่อย่างนั้นน่ะตลอดไปตราบนานเท่านานมันไม่เจริญมากไปกว่านั้นเชื่อลุงมงคลสินะครับนะมันไม่เจริญมากไปกว่านั้นเพราะมันไม่พัฒนาไงมันไปอยู่เพื่อสร้างคอนเทนต์กันเท่านั้น นะครับไอ้จำเลยมันไปอยู่เพื่อสร้างคอนเทนต์นะครับที่มันมีหน้าก็เพื่อที่จะขอเงิน นะครับเห็นไหมล่ะมีใครกล้าไปหามันไหมล่ะนะครับมีแต่คนในหมู่บ้านในบริเวณใกล้ๆเท่านั้นน่ะนะครับแต่ละคนน่ะก็ไปหานะครับเห็นไหมไปหาน่ะนะครับเสียงมันก็ดีนะครับเผื่อไปหาแล้วจำเลยให้เงินล่ะนะครับมันรู้ว่านะครับจำเลยน่ะก็ชอบเอาเงินถมอ่ะนะครับถ้าไปแล้วเดี๋ยวกลับมานะครับจำเลยก็เอาเงินฝากคนอื่นเอาเงินมาส่งเห็นไหมเขาเรียกว่าเอาเงินถมเอาเหมือนจำเลยเนี่ยเหมือนเอาเงินซื้อเสียงนะครับช่วงนี้นะครับเหมือนเอาเงินซื้อเสียงนะครับจ้างคนเข้ามาคบอ่ะ นะครับเออนะครับจ้างคนเข้ามาคบ นะครับแค่ขอให้ท่านนายรับคดีนะนะครับทนายไม่ยอมรับนะครับพรพระพรหมจะศักดิ์สิทธิ์กับมันได้ยังไงนะครับนะ ไว้ท่านนายนะครับรับคดีท่านนายนะครับไม่ยอมรับนะ พระพรหมจะศักดิ์สิทธิ์มันได้ยังไงนะครับนะมันไม่เกี่ยวนะครับนะเออมันขอนะครับมันไม่ทำดีแล้วมันจะขอเนี่ยถามท่านที่ทำงานนะครับนะครับกรมนะครับราชทัณฑ์ซี่นะครับอืม นะครับผมว่านะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับนะครับท่านช่วยให้มันมีคดีนะครับเพราะคนชั่วนะครับท่านก็จะจัดให้กรรมไปนะครับเนี่ยนะจริงๆนะครับเนี่ยนะเอ่อไปลบหลู่เขานะครับกลับกลายเป็นว่านะครับหลังจากนั้นนะครับที่มันเช็ดนะมันไม่พอใจนะครับอ่าอ่ามันไม่พอใจศาลพระพรหมนะครับที่ไม่ให้มันบรรลุผลน่ะอุตส่าห์ซื้อผลหมากรากไม้ไปแล้วก็ลำถวายด้วยเห็นไหมมันคิดว่านะครับเป็นสิ่งล้อเล่นได้ง่ายๆนะครับแล้วเอากางเกงในกับไปเช็ดศาลพระพรหมอย่างเงี้ย นะครับนะแล้วก็มาขึงให้คนทั้งโลกเขาได้ดู นะครับนะหลังจากนั้นนะครับมันก็เป็นยังไงเห็นไหมล่ะมันก็โดนตัดสินนะครับเห็นไหมโดนตัดสินต่างๆนานามันไม่รอดหรอก นะครับเออมันไม่รอดนะครับเชื่อลุงมงคลสินะครับตราบใดที่มันยิ่งนะครับมันยิ่งทำนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกนี้นะศาลพระพรหมเนี่ยเห็นไหมนะนะครับเป็นรูปร่างเป็นมนุษย์นะครับเห็นไหมนะนะครับเป็นเทพนะครับเป็นเทพนะครับเป็นเทพในรูปร่างเป็นมนุษย์นะเห็นถ้าไม่พอใจมันก็ไม่เอาพอพอใจมันก็เขี่ยลงอ่ะรูปพระสงฆ์องค์เจ้ารูปพระศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นน่ะเห็นไหมที่มันเอาไปไว้บนหน้าบ้านมันน่ะ นะครับบนหน้าบ้านมันท้ายที่สุดแล้วมันก็รื้อทิ้งหมดเห็นไหมนะนะครับขอดทิ้งหมดนะครับเห็นไหมนะไม่เหลือเลยคือนะครับไม่ศักดิ์สิทธิ์จริงนะครับมันบอกว่าเป็นแค่กระดาษ นะครับเออเป็นแค่รูปภาพมันจะศักดิ์สิทธิ์กว่าคนได้ยังไงเห็นไหมนะมันนี่ศักดิ์สิทธิ์กว่านะครับนะหน้าของมันน่ะศักดิ์สิทธิ์กว่าทั้งเยอะนะครับลากไปทางไหนอุ้มไปทางไหนนะครับก็ได้แต่เงินแต่ทองไงมันเชื่ออย่างนั้นนะครับ สิ่งที่ทำแล้วได้เงินได้ทองมันเชื่อ นะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับนะหายไปไหนหมดไม่มีใครกดไลค์เลยนะครับว่าอ่าอ่า